เครื่องมือ Memerge นะครับซึ่งจะเป็นเครื่องมือในการทำตลาดออนไลน์ และมาสนับสนุนในทุกๆ เรื่องให้กับคนไทยได้มีเครื่องมือในการบุกสู่ตลาดออนไลน์และโซเชียลอย่างเป็นมืออาชีพครับผมครับก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามพร้อมกับเข้ามาร่วมกับระบบของ Memerge Corporation นะครับเพราะว่าเพราะว่าเราจะพัฒนาระบบนี้ให้กลายเป็นแอปพลิเคชันความบันเทิง เหมือนกับแอปพลิเคชันบันเทิงของต่างประเทศ
สร้างตัวตนมาทำที่นี่ได้เลย
ถ้าท่านใดนะคะที่ต้องการเครื่องมือในการสนับสนุนช่วยเหลือธุรกิจของท่านนะแบบง่ายๆ ครบวงจรต้อง Memerge เลยค่ะ
มาที่ Memerge เราสามารถทำได้หมดครับ
อยากให้คนไทยมีแพลตฟอร์มอยากให้คนไทยมีคอนเทนต์แล้วก็อยากนำสิ่งดีๆให้กับประชาชนนะคะ
เรามองในเรื่องของเทรนด์เป็นหลักนะครับแล้วก็ยุคสมัยนี้คือเป็นยุคโซเชียล
จะทำยังไงอะไรยังไง Memerge คือคำตอบค่ะ เรามีทั้ง เอ่อเครื่องมือสำเร็จรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนนะคะ พร้อมทั้งยิง ad ให้ด้วยทำคลิปวิดีโอสร้างคอนเทนต์ให้นะคะ มีทีม production อะไรต่างๆ ให้ครบหมดทุกอย่างเลย
ยี่สิบแปด สิงหารับรองว่ามหกรรมคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่เพื่อการกุศลกับทุกคนที่ยากไร้กับนักเรียนที่ด้อยโอกาสค่ะ
ก็เป็นคอนเสิร์ตดาราพาสนุกเป็นการกุศลนะครับ จัดเพื่อการกุศลเพื่อกับเด็กเอ่อเด็กที่ยากไร้ที่สำคัญก็คือเราจะเป็นจัดคอนเสิร์ตที่ผ่านระบบเอ่อ corporation สำเร็จรูป ซึ่งมันจะเป็นแบบ virtualization
เยี่ยม ว่าเป็นการสตาร์ทอัพครั้งแรกที่เราได้เห็นว่าคนไทยสร้างแพลตฟอร์มเพื่อคนไทยค่ะ